ถนนราชพฤกษ์ ใช้ทางออกถนนบางศรีเมือง วัดโบสถ์ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน
อุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษก
โอ้ ลืมนึกนายขอดูหน่อยดิ นกยูง
เป็นสถานที่ออกกำลังกาย พาลูกหลาน มาเดินเล่นออกกำลังกายชมนกยูงค่ะ นี่นกยูงสวยๆนะคะ เดินเล่นไม่กลัวคนเลย อุทยานเฉลิมพระเกียรติจะมี อาคารที่สวยงามอยู่อันนึงนะคะ ซึ่งเรียกว่าวิมานสราญนวมินทร์
สวยเนาะ แต่เขาไม่รำแพนต้องตัวผู้เนาะถึงจะรำแพน
เป็นอาคารพระพลาโถงที่อยู่กลางสระน้ำ มีศาลาจัตุรมุข สวยงามกว่าสามหลังอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ที่นี่จะเต็มไปด้วยศูนย์รวมพันไม้น้ำ ไม้ชายน้ำนี่ค่ะ อันนี้คือวิมานสราญนวมินทร์นะคะ สวยงามไหมคะ ยามเย็นค่ะ
นกยูงกำลังจะรำแพนด้วย เดินรอบๆเลย เดินรอบๆสวนเลย อันนี้เป็นอุทยานเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษกนะคะ จังหวัดนนทบุรียามเย็นค่ะ มาออกกำลังกายกันนะคะ รอบๆ อันนี้เป็นที่รอบๆนะคะ เราจะไปให้อาหารปลากันครับ ทางนี้เลย อันนี้เป็นฟิววิวสวยๆนะคะ ส่วนหนึ่งของอุทยานค่ะ โอ้ย ปลาเยอะเลยครับ นี่มาแล้วครับ มาแล้วครับ ไหนเอ่ย เห็นไหมครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโยนอีกค่ะ ขอเห็นปลาตัวเยอะๆหน่อยเร็วๆ ทำไมไม่มาทาง
กินให้หมด
โอ้
ขายตอนที่ปะมันอ้าปาก
โหนี่ค่ะ ปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้ดูวิธีการกินของปลานะคะ เขาให้ค่าอ้าปากนะคะ อ้าปากแล้วค่อยๆ รูปลงไปเลย รูปลงไปเลยนะคะ เนี่ย ดูดูค่ะ โหมันเป็นความมหัศจรรย์
ไปแล้วกินเนอะเดี๋ยวตะละเห็นนะ
เพื่อนคะ เพื่อน เพื่อนต้องเอา เอา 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 เอาลงมาอีก โอ้โอ้ พอแล้ว พอแล้วค่ะ พอแล้ว โอ้เยอะมากเลยเนี่ยค่ะ นี่แดงสีม่วงสีเหลือง นี่มาแล้วครับ นี่ครับ มาแล้ว พอเพื่อนจะถ่ายรูปเพื่อนก็รีบถ่ายเด้อ มาแล้วค่ะ มาแล้ว เนี่ยเนี่ยมาแล้ว มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว
เห็นผีเสื้อแล้วเป็น
ยังไงคะ เห็นสีเสื้อแล้วตกใจเสื้อคนถ่าย <laughs> ธรรมชาติของแท้ค่ะ นกพิราบ แต่เมื่อกี้เขาประกาศใช่ไหมคะ ไม่ให้อาหารใช่ไหมคะ เราก็จะไม่ให้อาหารคุณนะคะนะ อันเนี้ยหลังจากนกพิราบเจอนกอะไรนะ มีนกอันนี้อีก นี่เป็นสะพานนะคะ สะพานข้าม บรรยากาศรอบๆตอนใกล้
จะจะหนีไปไหน โอ้มีคู่ด้วยค่ะ มีคู่ด้วย โอ้ย เหมือนท้องเลยอะใช่ไหมอุ้ยอะไรติดอยู่ข้างหลังโอ้อยู่ด้านหน้าเราเลยเนี่ย
ๆเอ่ย
ไม่กลัวเลย นี่ ยายาหดขาให้เพื่อนหน่อยสิขอถ่ายหน่อยยาไม่อยากติดเท้าเธอ
กิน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 ซะ
เขาบอกไม่ให้อาหารนก
พิราบ นี่นกเขา
อ๋อนกเขาได้พี่ราบไม่ได้ คนเราก็คิดได้เนาะ บอกว่าเหลือไว้ให้คนบ้างนะ
เหลือให้สองอัน
โอเค อันนี้เราจะถ่ายชีวิตสัตว์ในอุทยานนะคะ วันหลังเราจะถ่ายภาพอุทยานสวยๆให้นะคะ วันนี้เรามาเย็นแล้วมามืดแล้ว ชีวิตสัตว์ในสวนอุทยาน
อันนี้ตะวันกำลังรับขอบฟ้านะคะเนี่ยนี่
รับทิวไม้เลยทิวไม้ของแท้ค่ะนี้ นี่ทิวไม้ของแท้เลย
โอ้ยตะวันแดงๆค่ะกำลังจะรับขอบฟ้า เราจะเดินไปดูตะวันตกดินกันค่ะ ริมน้ำนะคะ ริมน้ำ อยู่ริมน้ำสีส้ม สะท้อนกับ น้ำนะคะ สวยค่ะ
สวยอะเดี๋ยวก่อนสวยยาสวยมาก สวยมากเลยแก พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะเนี่ย โอ้สวยมาก มุมนี้สวยจริงๆค่ะ เราจะตั้งรอนะคะเนี่ยดูสิ เป็นอุทยานอีกด้านหนึ่งนะคะเนี่ย เป็นศาลาพัก
อันนี้ก็เป็นบัวนะคะ บัวที่กำลังปลูก เพิ่งเริ่มปลูกนะคะ จากที่ดูแล้ว ยังไม่มีดอกนะคะยังไม่แตก
มีบัวเป็นกอกอเลย
ขึ้นชื่อว่าพันไม้น้ำจริงนะคะ บัวตระกูลต่างๆ ยังมองไม่ออกนะคะว่าเป็นดอกสีอะไรนะคะ ถ้ามาคราวหน้าน่าจะสวยกว่านี้ละค่ะ จะเห็นดอกบานละค่ะ น่าจะเริ่มปลูกกันไว้
หอมดอกอะไรเนาะ
อันนี้จะเป็นสะพานที่กำลังจะพาเราข้ามไปที่จะมีเรือนทรงไทยอยู่นะคะ ตอนนี้อาจจะมีการประดับประดา
บรรยากาศโดยรอบของช่วงเย็น
เราจะพาไปดูบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาตอนเย็นนะคะ
ไหลไปเลย
อันนี้เป็นสะพานนะคะเนี่ยสะพาน อันนี้เป็นวิวสะพานข้าม อันนี้เป็นฝั่งตรงกันข้ามนะคะ กับอุดเจ้าพระยานะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านของอุทยานนะคะ ฝั่งนี้จะมีที่ให้ประชาชนนะคะ คนเข้าไปมาวิ่งเดินออกกำลังกายพาลูกพาหลานมานะคะ อากาศเย็นๆค่ะ
อยู่ในจุดที่ เป็นสุดท้ายแล้วอยู่ใกล้ข้างฝั่ง หลายเขากับเธอสวยเลย อยู่ติดริมแม่น้ำไม่วัดเนี่ย มีความสุขดีวะ เขาบอกว่า ก็ไม่พอใช่ไหมข้อมูลคุณก็เลย โอนประวัติไปแล้ว ก็เลยก็รอประวัติเพิ่มเรื่องกัน กันประกัน เอเอ ก็เลย ก็เลย สอง ยังไงก็รอผลเลือด แล้วก็ แต่คุณแอนโอเคแล้ว แต่ก็อยู่ที่เอเอนะไม่รู้ยังไงแล้ว
สังเกตได้ว่าจะมีปลูกบัวเกือบทุกที่เลยนะคะ น่าจะเป็นการเน้น บัวเป็นหลักเลยนะคะ ที่อุทยานนี้นะคะ จะเห็นบัวเยอะมากค่ะ น่าจะมีหลายสายพันธุ์ เราเห็นแต่ดอกตูมๆนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย
อันนี้เรามาอีกด้านหนึ่งเนาะ พาไปด้านไหนเนี่ย อันนี้เป็นไฟนะคะ ที่เขาจะไอ้นี่ ไปพาไปหน่อยครับ เป็นการลองไฟนะคะเนี่ย ต้องทางไหนคะ ทางนู้นลงได้ไหมอะ ลงได้ไหมคะ เป็นไอเดียที่เก๋มาก เขาทำอะไรนะคะ เขาสุ่มมาทำอะไรนะ คุณกัญญาคะ เขาสุ่มมาทำอะไรเห็นไหม ข้างบนน่ะ เขาสุ่มมาประดิษฐ์ เป็นโคมไฟ น่ารักมาก เดินไปไหมคะ
เดิน
อันนี้เป็นอุโมงค์ไฟนะคะ มีการประดับประดาด้วยไฟ มีสีม่วงสีฟ้าสวยนะคะเนี่ยค่ะ เราเดินลอดอุโมงค์กันค่ะ
อืม
ไป
เดินไปดิแล้ว
เดี๋ยวขอเข้าไปตรงนี้พาไปดูไว้นี่หน่อยนะ
พวกที่ทำไอ้ยูทูบเบอร์นี่นะ มันจะต้องไลฟ์ตลอดงาน
วิมานสรานวมินทร์ยามค่ำคืนที่ประดับประดาด้วยแสงสีนะคะ สวยงามค่ะ กลางคืนนะคะ ยามค่ำคืนค่ะ จบทริปวันพักผ่อนที่อุทยานแล้วกลับบ้านกันค่ะ
ใช้ทางลาด